เอา
มันสิเมามันสิลง
เกียรติเขาสี่ สาม
แท่ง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 หลายได้หลายแท่งหน่อยได้หน่อย
อันก้อนจีแท่งเลยจะขวดดูได้บ่เจ้าเมื่อมัน ห้อนนี่เดี๋ยวนี้แก้ห้อนแก้ห้อนได้ไหม
เอามาไม่ได้
เอ้ยแม่กูคือสปอร์ตแต่ว่า
เอามา
เอา
ห้ามใจนะห้ามใจเด้ออันบ่ อันบ่ อันบ่
ให้เจ้ามือยังกระดาษให้เราเอา
นี่
เต็งชี้เต็งชี้เหตุเกิดอยู่ชี้แล้วเขา
สี่ห้า
บังเด้อ
เอาเรื่องนี้บัตร
โยมเจ้ามือตายยังเกียรติเขา เจ้ามือตายยังเกียรติเขาสี่ สาม
มันสิเมามันสิลง
เปิดเปิด
แก้วเสียปัว
หน้ามันใจเลย
สี่สอง ตึมตึมตึม
Oh my god. Did you?
เออ ตำละเฮาจัดเลยตำ
ลงลงเมาแล้วลงเลยแม่น่ะ
5,000บ่ นี่บ่ย่ำกินย่ำเล่นเด้อสมาหา
เอาสี่ห้าหก
คนเมา
สี่ห้าหก
เอายังเฮาตำ
สี่ห้าหก
ตำเลยเฮาเปิดดิตำแท้
ยาเอาอันเราบอกเอา เต็งแม่
บ้านบ้าน
เต็งตั้มเมียเต็งเต็งตั้มเมียนี่
ตำตำ
มาตำจีมันเจ้าเอาไปหาน้ำตำเดียวเด้อ เนี่ยของใครเด้อหันหันเนี่ย
ตำได้นี่
เออเอา
สี่ห้าหกเนี่ย
เอาไปเลย เอาครับเปิดครับเจ้า
เจ้าขอเปิด
เปิดมาตำให้เอาลงอีกเอาเปิดเลยเนี่ย
เอา เดี๋ยวขอเปิดตานี่ อย่ามืออย่ามัว
แม่มันเนี่ย
ตอนย้าย
ตำแท้
ตำหมดต่อ
โอ้ยจังล่างบ่
Oh my god. Did you?